รวมมิตรปี สองพันยี่สิบสี่ ที่คุณเคยเห็นใน YouTube Shorts โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็อย่าเครียดจนเกินไป เอายาพาราไปกินก่อนแล้วไป รู้ไหมว่าตุ๊กตาอะไรน่ารักที่สุดวะ
เรื่องลาบูอยู่แล้วดิ
เฮ้ยพวกมึงอ่ะหนีเร็วไอ้เหี้ยลาบูตองบุกโลกไปดิรออะไรไอ้เหี้ยอันนี้
ลาบูบูลาบ
หนีดิรออะไรู
ลาบูลาบูลาบู
เฮ้ยพี่พี่ขอลายเซ็นหน่อยพี่พี่พี่ขอลายเซ็นหน่อยพี่พี่ขอลายเซ็นหน่อย
เฮ้ยเป็นที่อะไรอ่ะตามตื้ออยู่ได้เนี่ยเฮ้ย
Baba Booey.
แฮ่
เซเว่นต้อนรับสวัสดีฮะ
เอาทุกคนเราจะไปซื้อลาบูบูกันไป
หนูอยากได้ลาบูบู
ไหนวะลาบูบูอ่ะ
เออไม่เห็นลาบูบูเลยวะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
Lava, lava. Lava.
เฮ้ยอะไรวะ
เออเพื่อนลาลาบูบูดะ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 ลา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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอาล่ะเพื่อนมึงไปไหนไม่ช่วยกูด้วย
ลาก่อนเพื่อนผมว่านายจะปลอดภัย
ไม่นะลาบูตองจะตอบกู
ลาบูลาบู
อ้า ว เฮ้ยเพื่อนเมื่อวานแม่งโคตรสนุกเลยว่ะเชี่ย
ฮะ
ฮะ
มีใครเรียกผมหรือเปล่า
เอ่อไม่น่านะ
เย้กูอยู่แล้วเหี้ย
พี่พี่พี่เรียกผมหรือเปล่าพี่
เฮ้ยเพื่อนมันแรงอะไรวะที่มึงไม่ชอบมากที่สุดอ่ะ
มันแรงสาบอ่ะเพื่อน
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรด้านหลังวะฮะ
ไพ่มันเกลียดผม
ไอ้เหี้ยแม่งแมลงสาบมาจากไหนวะนะ
เฮ้ยพี่ พี่เกลียดผมเหรอ
แมลงสาบอะไรวะตัวเท่าควายไอ้เหี้ยควาย
เฮ้ยไผ่นี่ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย What the เอ่อไม่กวนแล้ว ฮะ
เอาปั๊บกูมา
เฮ้ยเพื่อน
มีอะไร
จำเรื่องเมื่อวานอะอะเออ ไอเชี่ย เออไอเชี่ย
เอ้ยมึงด่ากูทำไม
ไม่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 กูหมายถึงไอเชียดะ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 หลัง แกตัวเอง
จริงด้วย
เฮ้ยเพื่อนกูจะมาบริจาคแมวให้มึงว่ะแต่แมวตัวเนี้ยมึงต้องเลี้ยงข้าวมันประมาณทุกๆอาหารห้าตันเลยนะเพื่อน
เฮ้ย โห มันแมวมึงกินเยอะยังวะ
เออ
แมว แล้วแมวหรือควายวะ
<laughs>
เออเพื่อนเพื่อนบริการข้างหลังมึงอ่ะมีอะไรพิเศษบ้างวะ
เออ
ผมมีของพิเศษให้คุณดู
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮม
ว้าว
พี่ผมอยากกินผัดกะเพราหมูกรอบอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวไปซื้อให้โอเคไหม
โอเคพี่
อุดอูด
เสียงอะไรวะน่ะ เอ่อ
โอเค ไปกินไก่ทอดด้วยอะไรวะ
อืม
โอ้
เอ่อ หนีเถอะ
อือไปโดย
กูไม่กินแล้ว วันนี้เราจะมาสอนนะว่ากันโกรธคือโง่โมโหคือบ้าลิงคือกอริลลางูห้าห้าคือกบ ว้าว
เฮ้ย
กูจะเอาตู
เออ ฮะ เฮ้ยเพื่อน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 
เออว่าไง
เฮ้ยจริงไหมวะที่ฉลามแม่งเป็นสัตว์กินเนื้อ
อุ้ยไม่จริงหรอกมึงไปฟังมาจากไหนเนี่ยมึงดูไอ้ฉลามตอนนั้นดิ
ฮะ
น่ะอาจจะจ่อยนั่นน่ะ คามิกาเซ่
ภาษาโนเนม อี พี ศูนย์แบบต้นแก้ฉบับเริ่ม
วัตบะดอืม
เล็กแต่ซอยห้าบาท
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อารมณ์ซ้ำซ้
ลาบูลาบูลาบู
ำไอ้มุกติด
แม่ปั๊บโคตรดี
โอ้
โอ้กู ไม่เคยเห็นหน้า
อย่ามาหยุดแม่กู
ใครอะ
เซเว่นสวัสดีครับคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ
เอาไก่ทอดครับ
นี่มันเซเว่นนะเฮ้ยไม่ใช่ร้าน เค เอฟ ซี
ว้า กุ๊กกุ๊ก
เออชีวิตมันเศร้ามานั่งดูกบกันนี่แหละเออเฮ้ยทำไมมันเออ ฮะ เตอร์ ว้า
เพื่อนไม่น่าเลย
ไอ้ กินหมูกระทะกันเปล่าแต่มื้อนี้กูเลี้ยง
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยดีเลย ไงเอาดิ เลย
ไปกัน
เอาเอาเอาทิ้งกูเฮ้ยเฮ้ยทิ้งกู โอ้
เฮ้ยนี่มันร้านข้าวมันไก่นี่นะ เฮ้ยลุงครับ
ว่ายังไง
มีข้าวมันไก่ทอดขายไหมครับ
มี เดี๋ยวลุงทำให้ด้านหลังเองเลย
อะไรนะ
Baba Booey.
โอ้โห ร้านนี้ให้คุ้มจัดเฮ้ยเพื่อน
ว่ายังไง
มึงจำเกม Angry Bird ได้เปล่าอะที่แม่งสนุกสนุกอะ
เออจำได้ดิมันโคตรสนุกเลยว่ะ
เออจริงโคตรสนุกอะเฮ้ยอะไรวะน่ะ ตัวไรนะ โห เฮ้ยนี่มัน Angry Bird หรือว่านกคุมหลีวะเนี่ยเฮ้ยแต่งตัวยังไงให้คนกรี๊ดฮันแน่ ผมว่ามันผิดแผนไปหน่อย โคตร very good เฮ้ยเฮ้ยยู ปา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 
โอ้ยทำไมเพื่อนมึงหน้าส้นตีนจังวะ
เออจริงจริงจริง
เฮ้ยมึงมาว่าเพื่อนกูได้ไงเนี่ยเพื่อนกูไม่ได้หน้าส้นตีนขนาดน่ะ
สวัสดี
เออ กูเชื่อก็ได้เฮ้ยเพื่อนกูมีปลาให้มึงเลี้ยงเว้ย
เฮ้ยปลาอะไรวะ
ปลานีโม่
เฮ้ยใช่ปลานีโม่ที่มันน่ารักน่ารักปะวะ
อ่าก็ไม่แตบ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 
กูแม่งว่าแม่งน่าบูดว่ะ
เฮ้ยเพื่อนวันนี้เรามีหมามาใหม่ว่ะเป็นหมาบาร์กสายพันธุ์ใหม่สุดน่ารักอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะกูแม่งอยากเลี้ยงพอดีเลยว่ะ
เออนี่ไงหมาบักอ่ะ
สวัสดีพ่อรูปหล่อ
โอ้โหนั่งโคตรสวยงามเลย
นั่นหมาปักหรือหมาบัววะ
เฮ้ยเพื่อนเขาจัดงานกันอะมึงแต่งตัวเสร็จยังวะ
ได้รอแป๊บนึง
เฮ้ยมึงแต่งเฮียอะไรวะช้าชิบหายเลย
ใช่กูแต่งเฮีย
เอาละครับและในวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนข้ามถนนกันฮะมาครับอย่างแรกเลยเราจะต้องมองซ้ายอ่ะมองขวาแล้วเราก็ไอ้ กูมีอะไรให้มึงดูอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
นี่เป็นไงวะเพื่อน
เฮ้ยเฉดเค ฮะ
ดีมากดีมากดีมาก พี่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 
อะไร
ผมดังแล้วพี่มีชื่อผมติดอยู่ในเสื้อคนหนึ่งด้วย
ไหนวะ
คนนี้เลยพี่คนนี้เลยคนนี้เลย
ฮะ
ผมดังแล้วผมดังแล้วผมดังแล้ว
เฮ้ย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 
ผมดังแล้ว
โอ้ยอย่ามาแตกเว้ย
เฮ้ยผมวิ่งเพื่อพ่อครับ
เฮ้ย ฮะ
ว่ายุกล้อให้แม่
What the heck
รถกู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเว้ยมึงแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม
สลาย
อืมโอ้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยว่ายังไง
ใครขยับเป็นเกย์
โอ้ โอ้ยพอดีว่า
เฮ้ย
เผลอกดเดินมาเพื่อน
โอ้ตะเกอร์
รถทีมาเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยว่าไงวะ
เฮ้ยเสื้อมึงโคตรเท่เลยว่ะเสื้ออะไรวะ
เฮ้ยเสื้อหนังจระเข้วะเพื่อน
เออโคตรเท่
โอ้ เดี๋ยวมัน
ดีนี่ ทำจากอะไรหรอคุณคุณนะเนี่ย
เอ้ยมันทำจากจิ้งจกตากแห้ง
ถึงคอยจะไม่มีส้นแขนแต่คอยก็ทำได้ทุกๆอย่างเฮ้อ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy.
มึงกวนบ่เนี่ยพี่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 
เอ้ยว่าไง
พี่ขายนมหรือเปล่าพี่ผมอยากกินนมอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ขายหรอกเพื่อนที่ขายลองหันซ้ายไปดูสิ
ฮะ
สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มเอาสักกี่บาทดีจ้ะรีดเอาเลย
หอ เฮ้ยเสื้ออะไรวะเฮ้ยโคตรเท่อะ
เฮ้ยเสื้อคนแก่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
เฮ้ยเวอร์
<laughs>
เฮ้ยเสียงอะไรวะน่ะ
ฮะ
เสื้อของจริงเปล่า ของกูพันเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย
อ๋อ
โอ้ ว้าวได้ของฟรีแล้วสินะ
ฮัลโหลพี่พี่ช่วยผมด้วยผมบูบพี่ เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ยพี่พี่ พี่สุดหล่อได้ยินผมไหม
อ๋อ ว่าไงน้อง เมื่อกี้ให้ช่วย
ไม่ไม่ได้เรียกมึง กูเรียกคนด้านหลังที่อยู่ต้นไม้
เอ้า มึงมีปัญหากับกูละ
เฮ้ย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 พวกมึงอยากกินหมูหันไหมวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอยาก
อยากกินดิ
เออนี่ไงหมูหันเลย เออ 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 อยากกินอยู่ไหม
ไม่
ไม่
เฮ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อน
มาว่าไง
ยูเคยเห็นเอ่อกระปอมร่างใหญ่กับลิงคิงคองร่างบวมก่อ
อ๋อเคยเคยเคยที่สู้อยู่ด้านล่างมึงใช่เปล่า
ฮะไผ่กันเนี่ย
อูกะอูกะอูกะ
เซเว่นยินดีต้อนรับครับ
โอ้ยเซเว่นเนี้ยมีไอ้เหี้ยอะไรขายบ้างวะ
มีหมดเลยครับลูกค้า
อ๋อ
เอาเซ็ตหยอดหนึ่งห่อเนาะ
เฮ้ย
มานี่เลย
เฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่กูต้องการ
เดี๋ยวตีตื่น <laughs> เออทุกคนผมแม่งโคตร
อึ่ง
เฮ้
อึ่ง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 
เฮ้
อึ่งอึ่ง
ใช่
อึ่ง
ผมแม่งโคตรอึ้งเลย โอ้ยคอยปวดขี้บ่ไหวแล้วหูขี้หาจะแตกแล้วโอ้ยโอ้ขอโทษขอโทษโอ้ยไอ้ยังนั่นน่ะ
โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ห้องนี้ผมจองแล้วกัน พี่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 ผมขอถ่ายรูปพี่หน่อยนะ
เอออะไร โอเค เฮ้ยน้องถ่ายรูปอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ไม่ตรงปกเลยอ่ะเออ
<laughs>
เออเชื่อก็ได้
พองพองพอง
เฮ้ยชัดชัยมันด่าพ่อเรา
พอง
วะ
อ่ะ
พอง
โอ้ยมึงคอยดูนะ
พองโอ้
มึงพูดว่าอะไรนะ
พอง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน มึงกลัวแมงสาบไหมวะ
เออว่าไง เอ้ยไม่กลัวหรอกกูเหยียบไปสี่ห้าตัวก็ตายห่าหมดแล้ว
เฮ้ยเว้ยแล้วถ้าแมงสาบบินได้อะ
บัว เฮ้ย
โอ้ยแม่ครับมันวิ่งได้โอ้ยมึงวิ่งได้กู
โอ้ยพี่พี่พี่ดูนี่นะพี่ผมมีอะไรให้ดูอือจุ๊บนี่
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
มีน้องคนนั้นก็ตึงว่ะไอ้เชี่ย
ใช่แล้วครับผมมันก็ตึงนะก็ตึงอ่ะอืม
กินข้าวก่อน
เฮ้ยเพื่อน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 
เอ้ยว่าไง
เฮ้ยจริงไหมวะที่ฉลามแม่งเป็นสัตว์กินเนื้อ
โอ้ยไม่จริงหรอกมึงไปฟังมาจากไหนเนี่ยมึงดูไอ้ฉลามตอนนั้นดิ
ฮะ
เนี่ยไอ้อาจจะจ่อยนั่นน่ะ มีกระสือ
ผมขอส่งกล้องให้กับคนติดเบนเทน
ใครส่งกล้องมาเนี่ยขอส่งกล้องคนเสียเด็กเลยแล้วกัน
เออเสียงนงเสียงเด็กอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็โดนเลยเฮ้ยงั้นก็ขอส่งกล้องให้ลาบูบูสุดน่ารักแล้วกัน
โอ้ยมีคนชมว่าน่ารักด้วยอ่ะขอส่งกล้องให้กับเกย์ผมเหลืองเลย
เฮ้ยกล้องมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย เอองั้นก็ขอส่งกล้องให้กับเออให้เชื่อใครดีวะ
ใครหลุดคำพูดอีกแล้วเนี่ยอย่างนั้นขอส่งกล้องให้ลุงขายข้าวมันไก่ที่ไม่อร่อย
เฮ้ยกล้องมาจากไหนวะเนี่ยคนเขากำลังกินข้าวมันไก่อย่างอร่อยเลย งั้นผมขอส่งกล้องให้เกย์หัวเบคอนเลยละกัน
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้ยเฮ้ยมีคนส่งกล้องมาด้วยเฮ้ยมาโกงมาเกียอะไรเนี่ยผมขอส่งกล้องให้กับพ่อหนุ่มสุดเกย์จูว้า
เอ้ยพ่อหนุ่มสุดเกย์อะไรก่อนเฮ้ยอย่างนั้นขอส่งกล้องให้กับคนที่กดไลค์คลิปนี้ เฮ้ยเพื่อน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 
เอ้ยว่าจังไหนเอ้ย
มึงรู้จักการ์ตูนเรื่องนึงเปล่า
เอ้ยเรื่องอีหยังวะ
เรื่องกาฟิวอะเฮ้ย
เอ้ยกาแฟมันแดกเยอะๆป่ะนี่
ไม่มันกินไม่เยอะนะ
โอ้โห
มันก็ไม่ได้อ้วนนะ
เชี่ยเราสั่งเกส
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าลูกแมว
โอ้ ผมหิวข้าวพี่
เอ็งต้องการอะไร
ต้องการตัวพี่
ฮะ
จัดการ
เฮ้ยเฮ้ยโดนจับ
มัน
เฮ้ย
มัน
ไปยัน
เย้ เฮ้ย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 นี่ไม่ใช่เกม Roblox แล้วว่ะ
เฮ้ยแล้วนี่เกมอะไรอ่ะ
หัวหอนขวานไปดิ
เออ
ฮะ
ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า
โอ้ยนี่มันวายบอก
เฮ้ยมาเบิ่งแน
เฮ้ยไอโฟนนี่ขายได้หลายพันเลย
่ ใครขยับเป็นเกย์ ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมล่ะ อ้าวกูก็ขยับไม่ได้อ้าว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมานี่ดิ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเพื่อนกูจะฝากเลี้ยงให้เพื่อนหน่อยว่ะกูรู้สึกว่ากูจะไม่ชอบมันแล้วว่ะเพื่อน
เอาแฮมสเตอร์ออกจะเป็นสัตว์น่ารักมาเดี๋ยวกูขอเอง
เว้ย มึงดูนี่ น่ารักไหมล่ะ
หน้าแม่งบูดเหมือนขี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 
เอาไงวะเพื่อน
สเปคสาวมึงเป็นยังไงวะ
เป็นของกูวะเหรอผมขาวใส่เสื้อสีดำเว้ยแล้วก็ใส่กาง้เกงช้างน่ารักน่ารักว่ะเพื่อน
เออ อุ้ย โอ อุ้ยเวอร์
พี่หนูไหมครับพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ตรงทุกอย่างนะแต่ยกเว้นเบ้าหน้ามึงอ่ะ
หล่อ โอ้ยกูบ้านกูซะกูจัดหนักแน่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไหมพี่ก๋วยเตี๋ยวไหมครับก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยหิวพอดีเลย
กินอะไรไหมพ่อหนุ่ม
เอาก๋วยเตี๋ยว
เค เอฟ ซียินดีต้อนรับคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ
เอา เจ เอฟ ซี ครับหนึ่งที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไก่ทอดหาดใหญ่ที่หนึ่ง
พี่พี่
เฮ้ยอะไร
ขอขยะกินหน่อยครับขอขยะกินหน่อยครับ
โอ้ยน่าสงสารจังเลยมามามาเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเองเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยง เค เอฟ ซี โอเคไหมเดี๋ยวพี่จะตั้งชื่อเองว่า
โอเคครับพี่
กาฟิลมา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 
Let's go
มาแล้ว เค เอฟ ซี เลือกกินได้เล้ยโอ้ยอิ่มจังเลยโอ้ยเฮ้ยลืมกาฟิลไปเลยเฮ้ยกาฟิล
เย หุ่ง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 
นั่นแมวหรือควาย ผมขอส่งกล้องให้กับคนที่หล่อที่สุดใน Roblox ฮันแน่หล่ออะไรกันขอส่งกล้องให้กับคนเสียงหล่อ แหมอ้ายก็งั้นขอส่งกล้องให้กับคนที่ใส่แว่นโคตรหล่อเท่ อยู่แล้วแว่นนี้ขอส่งกล้องให้กับคนกล้ามสุดหล่อแหมอ้ายก็กำลังยกดัมเบลอยู่เลยอ่ะอืมของั้นขอส่งกล้องให้กับเจ้าของช่องนี้แหมเราก็เท่ซะด้วยแล้วเราก็หล่อซะด้วยใครที่กดใจคลิปนี้หล่อ เฮ้ยเพื่อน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 
เออยังไงวะ
กูมีตัวนี้มาแนะนำเว้ย
เฮ้ยตัวนี้นี่มันตัวเล็กตัวเล็กน่ารักน่ารักใช่ป่าวะเพื่อน
ใช่ใช่
พี่พี่พี่
เฮ้ย
ผมนิ่มเหมือนหินเลย
ไม่ได้นิ่มแมงบวม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออว่ายังไง
เฮ้ยเพื่อนนั่นมันปลาบู่ใช่ไหมที่เขาบอกว่าน่ารักน่ารักอ่ะ
เฮ้ยอาจจะใช่ก็ได้
เออ
โอ้ย กูว่ามันไม่ใช่ปลาบูแล้วว่ะเพื่อนมันคือปลาบู
<laughs> มันไม่จริงหรอก อืม เดี๋ยวแกได้รู้ของจริง เป็นไงบ้างคลิปที่คุณชมไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ see you again next today ครับผมเจอกันใหม่ถ้าคุณชอบนะครับผม <laughs>
ฮือ